อิบาดะห์อย่างหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงว่าความประเสริฐของผู้หญิงนะครับที่จะได้เข้าสวรรค์ซึ่งนางนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกประตูสวรรค์ได้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไรครับอิซาซัลลัตินมัรอะคอมซะฮาวะซอมัชชะฮรฮาวะฮาฟิซัตฟัรญะฮาวะอะตออัซซาวญะฮากีละละฮาอุดคลินญันนะมินอัยอับวาบินญันนะ พี่น้องครับ สตรีผู้หญิงทั้งหลายควรจะรับฟังหะดีษบทนี้ให้ดีนะครับว่า ใครก็แล้วแต่ที่ละหมาด5เวลาก็หมายถึงละหมาดฟัรดูนะครับแล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับศีลอดที่เป็นวาญิบแล้วก็นะครับ การที่พวกนางนั้นจะต้องรักษา อวัยวะเพศของพวกนางยกเว้นนะครับสามีของนางแล้วก็เชื่อฟังสามี นะครับจะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าจงเข้าไปเลยให้นางเข้าไปเลยประตูใดก็ได้ที่นางนั้นมีความปรารถนาจากบรรดาประตูสวรรค์ทั้งหลาย อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ พี่น้องที่เป็นผู้หญิงสตรีมุสลิมะทั้งหลาย อยากจะเลือกประตูสวรรค์นะครับให้ปฏิบัติ4ข้อนี้ ละหมาดฟัรดู5เวลา นะครับแล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน2และก็3ก็คือการรักษาอวัยวะเพศและก็4ก็คือการที่เรานั้นจะต้องเชื่อฟังสามีในสิ่งที่เป็นความดีนะครับเพราะว่าการที่เราได้ปฏิบัติ4อย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกประตูสวรรค์ประตูใดก็ได้ตามที่เรามีความปรารถนาตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอิบนุอุมัรนะครับท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าทรัพย์สมบัติชนิดใดแบบไหนที่เราสมควรที่จะครอบครองมันเอาไว้ นะครับสมควรที่จะมีเอาไว้ นั่นหมายถึงว่า มันมีสิ่งใดบ้างที่สมควรอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคนนั้นจะต้องมีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับท่านอุมัรบอกว่า ประการแรกเลย กอลบัญชากิรอคนที่มีหัวใจที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับกอลบัญชากิรอวะลิซานันซากิรอและลิ้นนะครับที่มันมีมากด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายครับวะซาวญะตันซอลิฮะนะครับตุอีนุฮุอะลาอัมริลอาคิเราะห์นะครับประการสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับท่านอุมัรบอกว่า3อย่างที่ควรที่จะมีไว้ก็คือ หัวใจของเราที่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์และก็ลิ้นของเราที่รู้จักการรำลึกถึงพระองค์แล้วก็ภรรยาที่ดีที่ช่วยเหลือในเรื่องของอาคิเราะห์นะครับในสิ่งที่เป็นความดีนะครับพี่น้องทั้งหลายครับเมื่อเราเป็นภรรยาที่ดีนะครับบอกเกิดความดีมากมายที่จะเกิดขึ้นกับสามีของเรา นะครับขอดุอาให้เราทั้งหลายนั้นได้ยืนหยัดอยู่บนความดีทั้งหลายนะครับและให้เรานั้น เป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจที่มีเมตตาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานความดีให้กับเรา